อ่าจบเพลงนี้มอบมาลัยได้ก่อนเลยนะฮะ อะไรนะ เด็กถือป้ายไฟคนใหม่ อืมหน้ายังไม่ได้หน้ายังไม่ผ่าน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมาลัยด้วยฮะ ได้ได้ฮะเดี๋ยวว่า ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอเคขอบคุณครับแม่ ขอบคุณครับครับอุ้ยหอมอะไรอะ หอมมาก ครับครับครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอเคขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ ขอบคุณครับ จ้าจ้ะ ขอบคุณครับผอครับ โอเคฮะขอบคุณครับขอบคุณครับ โอเคแถวยาวถึงหน้าห้างเลยนะฮะอันนี้ ขอบคุณครับ แม่ซื้อเก้าอี้มาเลยใช่ไหมโอเคใจปั้มในเรา รักขอบคุณครับแม่ครับ โอเค โอเคขอบคุณครับผมครับ ขอบคุณครับผมครับ ฝั่งนี้จ้าแม่จ๋าขอบคุณครับ ขอบคุณครับผมครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากฮะเดี๋ยวข้างบนรอแป๊บนึงนะข้างบนรอแป๊บนึงนะข้างบนรอแป๊บนึงนะ จ้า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  ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอเคครับเชิญนะฮะขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับแม่ครับ จ้าขอบคุณจ้า โอเคขอบคุณครับผมครับ ขอบคุณมากฮะ ขอบคุณครับผมครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับแม่ปากหวานเหลือเกินขอบคุณครับฝั่งนี้จ้ะแม่ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากฮะขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่าล็อตแรกนะล็อตแรกขอบคุณมากครับ จ้าจ้า โอเคขอบคุณนะครับขอบคุณครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะฮะทุกคนนะ ขอบคุณมากครับแม่ครับ ครับครับครับถ่ายรูปเลยฮะ อืม โอเคครับโอ้ขอบคุณครับเริ่มหิวแล้วนะนั่งดมกลิ่นอะไรต่ออะไรไป ขอบคุณครับโอ้ยคลาสสิกมากครับใช้ยางรัดแกงน่ารักมากขอบคุณครับ ใส่ได้ไหมอ่ะลองดูครับคุณแม่ครับ แป๊บนึงแม่ติดติดอ่าโอเคโอเค ได้ฮะได้ฮะ ได้ได้จ้ะได้จ้ะ เอาตรงกลางเอานิ้วกลางอ่านิ้วกลางเอานิ้วกลางเหรอแม่โอเคครับขอบคุณครับอ่า โอเคต่อเลยนะฮะมาเลยครับ ครับขอบคุณครับ โอ้ยเหมือนรู้ใจขอบคุณมากแอร์เข้าคอพอดี ขอบคุณนะฮะน้องนาเดีย ขอบคุณนาเดียนี่มองกล้องไหม ร้องรักเก่าข้างกองฟางดิ
รักเก่า พี่แหละ
เอาเขินแล้วแล้วเอาตัวเป็นสาวแล้วเขินเลย ขอบคุณนะครับขอบคุณคุณพี่ด้วยครับนะขอบคุณด้วยครับคุณพี่มากนะ ขอบคุณคุณพี่ด้วยที่ทำเรื่องเรียนให้ผมไม่ติดศูนย์ติดรอนะครับขอบคุณมากครับ ครับ ขอบคุณพี่ด้วยโอ้ยผมสวยนะคุณพี่นะ ใครโกกให้ผมอ่ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่าใครเนี่ยใคร คุณอินคุณซอฟมองกล้องไง โอเค จับมือโอเคบ๊ายบาย ใจเย็นนะผมทำมาชั่วโมงครึ่งขอบคุณครับ ขอบคุณมาลัยออนไลน์ด้วยครับขอบคุณมากครับ ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ฝั่งนี้ก็ได้ครับขอบคุณครับ โอเคขอบคุณมากครับ โอ้ แต่งขนาดนี้ถ้าคุณแม่ชมไม่หล่อก็ไม่รู้แต่งไงแล้วฮะ ขอบคุณครับหล่อนะอาจารย์ปากหวาน ขอบคุณขอบคุณคุณลุงมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ครับ ครับ ด้วยความอาวุโสของเขาอะเนาะ ต้องให้เขาหน่อย ได้ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับคุณแม่ครับได้ยาวๆเลยฮะโอ้โห ตอนนี้แถวยาวไปพระรามสามแล้วนะครับตอนนี้โอเคฮะ ขอบคุณมากครับ อุ้ยผอมลงแม่ชมดีมาก รู้ได้ไงเนี่ย นี่นานๆมีคนชมทีนะผอมลงอ่ะ อ่า สงสัยพี่ไปฉีดหน้ามาคุณหมอทำดีแน่เลย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอเคขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ ครับผม ขอบคุณครับคุณแม่ครับครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับนั่งนี้เริ่มเจ็บตาปลาแล้วขอคุกเข่าแล้วกันขอบคุณครับ โอเคขอบคุณนะฮะ ข้างบนยังโอเคนะข้างบนคุณแม่อยู่นะยังอยู่ไม่รีบไปนะยังไม่รีบไปนะใครไปขอให้เปิดทีวีไว้ได้เจ็ดวันนะขอบคุณครับ จับมือได้เลยครับ ครับผม จ้า ครับขอบคุณครับผมครับ ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากครับคุณแม่ครับ ครับ โอเคครับ ใจเย็นนะฮะได้ทุกคนครับใจเย็นนะสวัสดีครับแม่ครับ ขอบคุณครับ โอ้ยได้อยู่ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณครับขอบคุณมากครับแม่เออ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ มันเงียบๆนะร้องเพลงเล่นๆดีกว่างานวัดปีกลาย มีแฟนเคียงกายเดินเที่ยว นิ้วก้อยเรียวเรียว มีเธอคล้องเกี่ยวก้อยเดิน แต่ปีนี้ มันดูเขินๆโอ้โหราคากองฟางด้วย เพลงนี้ไม่คุ้นเลยฮะ ขอบคุณครับ โอ้โห ที่มือคุณแม่เขาเรียกเพชรหรือเปล่าทำไมมันเม็ดใหญ่ขนาดนั้น เรือนแพท่อนสุดท้ายเหรอได้ครับ ขอบคุณครับ เขาบอกอ๋อเดี๋ยวขอเรือนแพสักท่อนหนึ่งท่อนสุดท้ายเนาะ อะไรนะข้างๆหัวใจ อืม นึกถึงเพลงแล้วร้องกับคุณซีศิวัฒน์แล้วปวดหัวมาก ได้ฮะได้ฮะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ ขอบพระคุณมากครับ ครับครับครับ เปิดเพลงมาเลยได้ครับพี่เปิดมาเลยฮะคอคลอไปมันเหงา